สวัสดีค่ะ พี่จะมาให้เคล็ดลับในการอธิษฐานจิตนะคะ ไม่ว่าจะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือแม้กระทั่งองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ สวดคำว่าโอมศรีคเนศายะนะคะ จริงๆแล้วก็สวดคำว่านะโมตัสสะสามจบนะคะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ แล้วก็สวดคำว่าโอมศรีคเนศายะนะมหะนะคะ แล้ว ให้เราอธิษฐานจิตว่าเราปรารถนาสิ่งไหนกับองค์พ่อนะคะ ยกตัวอย่างเช่น พี่ไปขายสังขยาใช่ไหม พี่ก็จะบอกว่า พี่ก็จะพูดขอบคุณบอกรักสังขยานะคะ ก่อนเสมอ เหมือนแบ่งบุญให้เขาค่ะนะ เหมือนวันนี้พี่จะแบ่งบุญให้สบู่ทับทิมใช่ไหม ขอบคุณสบู่ทับทิมนะ ฉันรักเธอนะ ขายดีขายหมดไม่พอขายนะ แล้วเรามุ่งเป้าไว้ที่ว่าเราต้องการให้ขายได้วันละเท่าไหร่นะ เราก็บอกจักรวาลไปเลยนะ หรือบอกองค์พ่อไปเลยว่าหนูต้องการให้ขายสบู่ทับทิมจำนวนกี่ก้อน ถ้าขายดีขายหมด ถ้าหนูทำได้ แล้วก็ใครที่มาเป็นครอบครัวของหนูทุกคนที่มาเป็นตัวแทนของหนูทุกคน ไม่ว่าจะเป็นระดับไหน เขาก็จะมีชีวิตดีกับหนูทุกคน องค์พ่อขอให้ทุกคนที่ได้มาใช้สบู่ของหนูเนี่ย ให้เขาพบแต่ความดีความสุข ขอให้เขาพ้นทุกข์ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีปัจจัยเลี้ยงดูตัวเอง แล้วก็ครอบครัวไปยังปรินิพพาน นี่จะอธิษฐานแบบนี้ แล้วแต่ว่า หรือถ้าหากว่าใครที่เอาไปใช้แล้วเนี่ย เขาจะมีนะ ผิวพรรณที่ผ่องใส สิวฝ้ากระจุดด่างดำจางหายไป มีรายได้เลี้ยงดูครอบครัวเขาเป็นอย่างดี ใครที่มากิน อย่างเช่นใครที่มากินขนมก็กินแล้วอร่อย กินแล้วติดใจ กินแล้วซื้อแล้วซื้ออีกซื้อซ้ำ ซื้อจากหัวใจ เหมือนสบู่พี่ขายเหมือนกันนะคะ ให้เรารู้สึกว่าเรากำลังสร้างคุณค่าให้กับผู้คน เรากำลังสร้างอาชีพให้กับผู้คน ไม่ได้เรามาสร้างเพื่อว่าอยากจะขายเพื่อได้กำไรอย่างเดียวอ่ะ เออ นะคะ สบู่ตัวเนี้ย นิดพี่คะ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนี่แหละ นิดขายสบู่ตัวนี้ด้วย บวกกับการขายสังขยานะคะ อ่า นะคะ สบู่ตัวนี้ชื่อว่าสบู่ทับทิมนะคะ หน้าใส แล้วส่วนผสมของเขานำเข้าจากต่างประเทศนะคะ ทุกตัว แล้วก็นิดเทสเองด้วยตัวเองมามากกว่าสามก้อน นิดมีปัญหาผิวหมองคล้ำ เป็นสิวผด แล้วก็รูขุมขนกว้าง มีริ้วรอยบนใบหน้า แล้วใช้แล้วหน้าของนิดประมาณนี้นะคะ ที่นี่ก้อนเดียวค่ะ นี่ก้อนเดียวนะคะ ก้อนเดียวใบหน้าของพี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ คือหมองคล้ำมากๆเลยนะ เราตากแดดแม้กระทั่งปัจจุบันนี้คือแขนนี้ก็คือแบบ คล้ำหมดแล้วนะคะ เพราะว่าไม่ได้ทากันแดดไม่ได้ใส่เสื้ออะไรเลยนะคะ แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็มีปัญหาสิวผดประมาณนี้ เอาเอารีวิวเก่าๆมาให้ดูว่าหน้าถ้าเราไปขายของตากแดดก็จะเป็นประมาณนี้ ไม่ได้พอกหน้า พอล้างหน้าแล้วก็จะสะอาดประมาณนี้เลยเนาะ สำหรับพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ที่มีปัญหา ผิวหมองคล้ำเป็นสิวผดสิวผื่นสิวอักเสบสิวสเตียรอยด์หรือแม้กระทั่งรูขุมขนกว้างริ้วรอยบนใบหน้าผิวไม่เรียบ อ่ะรอยดำรอยแดงจากสิว ผิวไม่อิ่มมะไม่อิ่มน้ำผิวแตกลายต่างๆนะคะ แม่นิดก็แนะนำสบู่ตัวนี้เลยบอกเลยว่ามันตอบโจทย์เพื่อนๆแน่นอนค่ะ พี่ก็เปิดจองสบู่คนละหนึ่งก้อนขอแค่สามสิบคนที่จะมาเป็นนะ dealer เคียงข้างติดตัวกัน สั่งซื้อสั่งจองสบู่แค่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทค่าส่งแค่นะคะห้าสิบบาทเท่านั้นก็สามารถดึงเข้ากลุ่มแล้วก็มาโพสต์ขายด้วยกันได้เลยค่ะ พี่นิดมีคอร์สให้เรียนรู้ฟรีก่อนอธิษฐานจิตแล้วก็ได้สมปรารถนาหาเงินมาได้ค่อยมาทำให้มาทำมาซื้อมาใช้เพราะความรัก รักตัวเอง รักสินค้าแล้วก็รักงานด้วย แล้วก็รักคนขายด้วยเนาะเออค่อยมาซื้อถ้างั้นพี่นิดจะไม่ขายให้แล้วน้องก็จะไม่ขายให้สักใครสักคนเลยนะเราอยากจะให้ทุกคนรักกันแล้วก็สามัคคีกัน ถ้าหากว่าเพื่อนๆพี่ๆเพื่อนๆอ่ะ เวลาค้าขายอ่ะ มันสุดจริงๆแล้ว เราก็ต้องเข้ามาทำออนไลน์นะคะ ยกตัวอย่างเช่นทำงานประจำแล้วมันไม่รวยสักที แต่เราอยากรวยเราก็ต้องเปลี่ยนตัวเองมาขายของออนไลน์ค่ะ เราต้องเรียนรู้กับคน พี่นิดเนี่ยค่ะ ก็มีคอร์สฟรีจากคนสำเร็จที่สามารถทำได้จริง มีคอร์สสร้างตัวตน ทุกคนเรียนรู้ก่อนค่อยทำ อธิษฐานจิตเลยนะ ว่าให้หาเงินมาได้ให้ทำตัดสินใจทำเนี่ยก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวย สมมุติว่าเราใช้ดีเห็นผลแล้วใช่ไหม แล้วก็โพสต์ลงเฟซทุกวันทุกวัน เปิดรับตัวแทน โพสต์ขายปลีก อ่ะ ถ่ายก่อนใช้หลังใช้ ลงมือทำทุกวันทุกวัน หรือเจอใครก็แนะนำบอกต่อ แค่นั้นเราก็ได้ขายแล้วนะ เราทิ้งความพี่นิดเอาเงินมาจากไหนมาซื้อสบู่แฟนให้มานะตอนนั้นเนาะ แล้ว คือนะ ปัจจุบันเนี้ยเวลาเราค้าขายเราก็อธิษฐานจิตขอพรองค์พ่อแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละทำให้เราขายดีขายได้ แล้วมีเงินมาเลี้ยงดูครอบครัว เรา ต้องรู้ว่า วันนี้ เราต้องเปลี่ยนความคิดของเราใหม่ เราต้องกล้าลงทุนแล้วก็กล้าทำค่ะ พี่นิดทำสบู่ตัวนี้มาพี่มาเพื่อที่อยากจะช่วยคน ให้คนที่มีเงินงบน้อยที่สุดสามารถได้ทำแล้วก็มีรายได้ไปกับพี่นิด คุณอย่าคิดว่าพี่ทำได้อะไรหรือยังก็ผลลัพธ์ที่ไปขายสังขยานี้ไงที่ขายดีขายหมดอยู่ทุกวันเอาให้ สอนแบ่งปันอยู่ทุกวันเนี่ย แล้วก็เราขายได้ก้อนหนึ่งแล้ว พี่ก็อธิษฐานจิตแบบนี้ล่ะ จะเล่นทำไมลูก ถ้าสมมติว่าเราใช้ดีแนะนำบอกต่อใครได้ให้เราเนี่ยไปหาออเดอร์ก่อน ค่อยมาลงทุน สิบ ก้อน หนึ่งพันห้าสิบ บาท สมมุติว่าเราหาคนได้ สิบ คน เราก็ได้เงินฟรีเลย ห้าร้อย อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทุนฟรีกำไรฟรี แล้วก็มี rate ให้ดูนะคะ เริ่มต้นเป็นเจ้าของแบรนด์ร่วมกันนะคะ สิบ สามสิบ ก้อน สองพันห้าสิบ ค่ะ กำไรขายปลีกได้ สองพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ ถ้าเพื่อนๆต้องการ rate ที่สูงขึ้นก็มี rate ให้ดูด้วยนะคะ ว่าจะเอากันเท่าไหร่ แล้วที่สำคัญวันนี้เพื่อนๆสิ่งหนึ่งที่อยากจะแบ่งปันให้กับเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวพี่จะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องการดึงดูดเงินโดยตรงให้พวกเพื่อนเปลี่ยนคุณค่าของตัวเอง สบู่ตัวนี้คิดซะว่ามันเป็นสบู่ที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราทุกคนนะคะ ทุกคนสนใจทักมาที่ เฟซบุ๊ก นิตยากรโสภานะคะเพื่อนๆ หรือแอดไลน์มาที่ ศูนย์ เก้า แปด ห้า ศูนย์ สี่ เก้า เจ็ด หก สอง ค่ะ